พินนาคนะครับ Caramel Marble นะจากด่างดีๆนะมาด่างน้อยอีกแล้วจาก ด่างดีๆกลับมาด่างน้อยอีกแล้วนะครับแล้วก็ใบที่มีปัญหาเนี่ยเห็นไหม แกนๆนะครับก็คือแมลงดูดน้ำเลี้ยงนะซึ่งอย่างที่บอกมะพร้าวดูแลยากสำหรับเรานะมะพร้าวคือดูแลยากเลยก็วันนี้จะมารื้อทั้งหมดเลย เนี่ยจากที่วางข้อแล้วก็แทงออกมาแล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยมาลุยเริ่มจากต้นไหนก่อนดีครับ
ยอดเลย
ยอดก็ยอดก็เดี๋ยว
อันนี้คือตั้งแต่ยุคที่ลองผสมมะพร้าวนะทุกคน
ใช่
ก็คือไม่ work นะ
คือได้แต่ระยะยาวไม่ดี
ต้นที่ไม่ได้ใช้มะพร้าวอ่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องแมลงเลยนะ เชื่อไหม
ใช่
เลี้ยงเหมือนกันทุกอย่าง เพราะเราอ่ะไม่พ่นยาฆ่าแมลง
โอ้โหราก
แช่อยู่ในน้ำแดง
คือจริงๆอ่ะ จะแก้มาใช้วัสดุปลูกเดิมอยู่แล้วนะ ตั้งแต่แรกแล้วนะนี่ เห็นไหมการใช้มะพร้าวคือ แน่นเอียด
ไหนลองเขย่าแบบฟึบแบบเหมือนเคยที่เคยทำ
ไม่น่าออกอ่ะ
เพราะปกติถ้าเป็นที่ไม่มีมะพร้าวอ่ะ มันจะฟุยมันจะรุ่ย
มันจะฟุย
<laughs> มันจะรุ่ยออกมาเลย
มันคืออะไรวะ
เออ โอ้ก็ยังพอได้ แต่ก็โอ้โหก็ติดอ่ะ
ใจจะรื้อนานแล้วล่ะแต่ว่าขี้เกียจละบอกตรง <laughs>
เผลอปลาไง เอาเวลาไปดูแลปลาซะเยอะช่วงนี้
คือจะเอามะพร้าวออกให้หมดนะครับแล้วก็แช่ไฟสาร
ก็เดี๋ยวมารื้อทุกต้นนะ พวกนี้จะเป็นวัสดุที่เป็นสูตรประหยัดที่เลิกทำไปแล้วนะคะ
หั่นยอดนี้ออกเลยเพราะว่ามีรากแล้ว ฮึบนี่เห็นไหมมีรากแล้ว แล้วอันนี้
เขามีตาอยู่เหลืออยู่ไหม
มีตาอยู่นี่ไง
ทั้งด่างทั้งไม่แดดนะทุกคน มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าพินนาคเลี้ยงยากเหรอ ทำไมราคายังสูง
เลี้ยงไม่ได้ยากแต่ว่าอย่างที่บอกไม้ด่างคือมัน ไม่สามารถบังคับด่างได้
ถือว่าด่างยาก อย่างเมื่อกี้พี่เจ๊ตัดใบทิ้งไปใช่ไหม
ใช่
เห็นไหมว่ามันจะมีหลุดเขียว เชื่อไหมว่าใบที่ตัดมานี่ใบเขาด่างเนี่ย ด่างอยู่ดีๆมันมีอีกใบนึงพี่เจ๊ทิ้งไปแล้ว นี่คือสาเหตุที่ทำไมเขาถึงมูลค่าเขาถึงยัง สูงนะคะ เพราะว่าด่างเนี่ยไม่ง่าย แต่เลี้ยงง่ายนะ
เลี้ยงง่าย
ที่มันจะมีปัญหาแบบเรื่องมาลงแมลงอ่ะ ปัญหาอยู่ที่มะพร้าว เพราะพี่เจี๊ยบจะไม่พ่นยากำจัดแมลงไม่ พี่เจี๊ยบเขาจะเน้นธรรมชาตินะ สตาร์เกิลจีเนี่ยคือสบายสุด ถ้าไม่สามารถพ่นน้ำดำอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่ามันจะไม่ฟุ้งเนาะพี่เจี๊ยบ
ใช่
อย่างเนี้ยก็ใบด่าง ออกมาก็จะมีด่างน้อยบ้าง
บางทีอ่ะต่อให้ต้นที่เขาด่างมาดีๆก็อาจจะไปหลุดเผือกอะไรเงี้ย
ใช่
คือไม้ด่างธรรมชาติเขาเรียกว่าไม้ด่างธรรมชาติก็คือมันจะหลุดอะไรอย่างเงี้ยคือได้ง่าย
อืมใช่ค่ะเราคุมธรรมชาติไม่ได้เนาะก็เน้นไล่ตาเอา
นะครับ ใช่
อืม
เนี่ยอย่างข้อยอดอะที่ใบใหม่ๆมาเขียวอะแต่ผมเห็นว่าข้อเขายังมีความด่างนะ
อืมใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะต้องปล่อยเขา
อืมก็ลองค่อยๆไล่ไป จากอย่างเงี้ยพี่เจฟเขาตั้งใจที่จะรื้อวัสดุเป็นสูตรพรีเมียมเหมือนเดิมนะคะที่ทำเนี่ยคือทดลองเพราะหลายคนอยากรู้ว่าแบบพี่เจฟมะพร้าวคือมันไม่ไหวจริงๆหรอก็อ่ะทำให้ดูแล้วพี่เจฟก็แบบเออพอเถอะ
ครับ
<laughs> ไม่ไหว มันไม่ใช่ว่าไม่ได้แต่สำหรับเรารู้สึกมันยุ่งยากเกินไปเนาะ อืม
อันนี้เป็นไฟซานกับเร่งรากนะซึ่งผมผสมไปแล้วไม่มีอัตราส่วนตายตัวก็ตามคู่มือเขาเลยนะครับ โอเคนี่ก็ตัดไว้ก็แช่เลย
จะเห็นว่า อันนี้ก็ด่างทุกใบนะใบนี้ก็ด่างน้อยหนึ่ง ก็ด่างด่างนะคะ
อันนี้เป็นยอดจากวางข้อมานะ
อืม
ซึ่ง จากคลิปที่แล้วก็คือข้อมันชิดก็เลยทำเป็น2ตานะมันมีตาที่ยังเหลืออยู่อย่างเงี้ยก็ยังมีตาที่เหลืออยู่
อืม
ตอนแรกมันมีเป็นเหมือนยอดมาแล้วนะมันยุบไป
อืม แล้วมันออกมาใหม่ด้วยปะ
มีเห็นว่ามี
อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นก็แช่ไว้ก่อนอันนี้เป็นยอดแล้วนะครับ
อืม
ก็คือตัดรากทิ้งไปตัดใบทิ้งไปเลี้ยงทิ้งไปเพราะว่ามันมีใบแล้วนะครับก็แช่ไว้
ตัดใบเลี้ยงทิ้งไป อืม ต้องอบไหมคะ
ไม่ต้องอบมีรากแบบนี้คือไม่ต้องอบยอดใหญ่เนี่ยตอนแรกกะจะตัดนะ เนี่ยกิ่งเขาค่อนข้างด่างเนี่ยตานี้มันผ่านด่างเลยนะหรือจะลอง
ลองเลยเอออย่าไปหวั่น
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะมีตาดีไหม ตานี้ผมคิดว่าจะด่างดีด้วยนะเนี่ยแต่ว่ารากเขาไม่มีนะตาเนี้ยก็อันนี้ปล่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มรากใหม่ตัดรากทิ้งเลย I don't care I don't care เห็นไหมเวลาผมตัดก็คือเริ่มใหม่ดีกว่าที่เราจะมาทำรากเขาพัง
อือ หือ แต่ใบก็จะเล็กลงนะโตช้าโตช้าในระยะหนึ่งนะ
ธรรมดาคือผมจะไม่วางข้อแล้วอันเนี้ยนะ
อืม
จะเลี้ยงให้โตแล้วก็ยกยอดแล้วก็ให้ตาแทงเอง เตรียมเรียบร้อยแล้วนะก็เป็นกระถางนะครับเหมือนเดิมเม็ดใหญ่เม็ดเล็กนะครับ
ขนาดก่อนนี่พี่เจฟใช้ขนาดไหนคะ
6 นิ้วกับ8 นิ้ว
โอเค
8 นิ้วจะเป็นยอดจะเอายอดก่อนเพื่อไม่ให้เกะกะวัสดุปลูกก็ หินภูเขาไฟเปลือกสนเพอร์ไลท์แล้วก็ถ่าน ใส่ไปหน่อยนึงนะครับแล้วก็ออสโมโคสกับสตาร์เกิลจี
อย่างนั้นหน่อย
ที่แช่ไฟซานแล้วก็เร่งรากไว้นะครับ ลงปลูกได้เลย
กระถางกี่นิ้วนะคะ
8 นิ้วอันเนี้ย
โอ้โห แล้วดูดิเห็นไหมยอดเบลเลอร์เลย กระถางใหญ่ๆเกินไปนะคะ พี่เจฟจะบอกเสมอให้พอดีกับรากไว้ อย่างเงี้ยรากดูน้อยใช่ไหม แต่ว่าคือมันก็ต้องหนึ่ง balance เข้ากับไป ด้วย แต่ก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปกว่าที่รากเขาจะอยู่ไม่ได้นะ เพราะว่าวัสดุปลูกของพี่เจฟอันเนี้ย โป่งอยู่แล้วด้วย คือเขาอยู่ได้แบบใช้วิธีรองน้ำแล้วไม่ต้องรดน้ำเลยก็ได้นะทุกคน หรือแม้แต่ช่วงฝนตกพี่เจฟก็ปล่อยเลี้ยงดาดฟ้าก็โดนฝนไปด้วยรองน้ำไปด้วยน้องปกติมากนะ
ยอดเล็กก็เหมือนเดิมปูพื้นก่อน ออสโมโคส มีคนถามว่าอ้าวเนี่ยแต่ก่อนใส่ไว้ข้างบน อันนี้มันมีรากอยู่แล้วนะ ก็เลยใส่ได้เลยคือเขามีรากอยู่แล้วนะ
ถ้าไม่มีรากก็ยังไม่ต้องใส่เนาะ
ใช่ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือไม่รอด แล้วก็ยังเขายังไม่มีรากเพื่อที่จะดูดซับไปใช้นะครับ
ใช่ค่ะ ก็ใส่ไปก็ไม่มีประโยชน์เนาะมีคนถามว่าสตาร์เกิลจีกับไตโคโดมาอันไหนใช้ดีกว่ากัน
สตาร์เกิลจีกับไตโคโดมาคือคนละตัวกัน สตาร์เกิลจีคือกำจัดแมลงครับ ก็คือต้นไม้จะดูดซับไปต้นไม้เป็นพิษ แล้วก็แมลงมากินก็จะตุย นะครับ แต่ไตโคโดมาคือเชื้อราดี ที่ไปกำจัดเชื้อราไม่ดี
เขาไม่เหมือนกัน
คนละตัวกันนะครับ
ทำหน้าที่คนละอย่างนะคะ
ต้อง
บางทีรากเยอะไปตอนเอาลงกระถางก็ค่อนข้างจะลำบากนะทุกคน บางทีหลายคนอาจจะคิดว่าอุ้ยมีรากเยอะๆดี แต่ในขณะที่พี่เจฟอาจจะชอบเอารากออกบ้าง เพราะกลัวมันจะไปทับกันใช่ไหม
ตัดเหรอ ใช่
แล้วให้เขาเกิดใหม่อันนั้นคือดีที่สุดนะคะ
รากเยอะๆอย่างเมื่อกี้เนี่ย เป็นผมต้นนี้นะ ผมจะไม่รดน้ำเลย แล้วก็ไว้ในร่มก่อน เพราะว่ามันมีรากเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปแบบไปเร่งมันอะ ปล่อยมัน อ๋อ พวกนี้น่าจะต้องดามหมดเลยอะข้อนะ เราได้ทั้งหมด4ข้อนะ อันนี้เป็น3ข้อจากการที่ตัดครั้งแรกที่มันเป็น2ตา2ข้อ ก็ยังเหลืออีกอย่างละตา แล้วก็อันนี้เป็นข้อที่บอกว่าด่างเยอะนะครับ แล้วก็ ตัดใหม่นี่ แล้วก็ข้อเขาด่างเยอะ อันนี้ก็เป็นยอดจากที่แยกมาจากชุดนี้ โอ้โห5ยอด ได้ทั้งหมด5ยอดนะ เพียบเลย เพียบเลย นี่
โอ้โห เยอะแยะ
ใช่ นี่ ยอดใหญ่ก็ยังอยู่
ก็คือจุดเริ่มต้นคือมาจากต้นเดียว
ยอดเดียว
แล้วก็ถูกยกยอดมา แล้วก็วางข้อมาเป็นพวกนี้ เสร็จแล้วจากวางข้อ
ทั้งหมด
ก็มายกยอดจากไม้วางข้อใหม่อีกที แล้วก็มายกยอดจากยอดเดิมอีกทีหนึ่งด้วยแล้วด้วย
ถูกต้อง แล้วก็อันเนี้ยเห็นไหมนี่ใบที่มีปัญหา จากการที่ผมใช้มะพร้าวแล้วก็แมลงเยอะนะ มะพร้าวใช้ได้ แต่ปกติแล้วคนที่ใช้มะพร้าวแบบทั้งสวนอย่างเงี้ยเขาฉีดยาแมลง ฉีดยาฆ่าเชื้อราฆ่าแมลงอะไรพวกนี้แบบ เป็นเขาเรียกว่าเป็นประจำแต่สำหรับผมอะเลี้ยงแบบบ้านๆทำบ้างไม่ทำบ้าง วิธีเนี้ยคือเป็นวิธีที่ดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างเป็นวิธีที่ดีที่สุด คนที่แบบดูแลเป็นประจำ ฉีดยาอะไรพวกนี้เป็นประจำก็ใช้มะพร้าวได้ตามปกตินั่นแหละ
อืม
แต่อันนี้เป็นวิธีของผม ที่มันง่ายที่สุดสำหรับที่เราทำมา
ดูแลง่าย
ดูแลง่าย ถ้าสมมติเกิดแมลงก็ EM5 ก็ฉีดจริงๆ EM5 ฉีดทุก 3 วันก็คือเนี่ย ถ้าฉีดทุก 3 วันต่อเนื่องก็จะไม่มีไง
อืม
แต่ผมก็แบบฉีดบ้างไม่ฉีดบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่สตาร์เกอร์จีก็อยู่ได้ 3 เดือน
อืม
เนี่ยแหละคือมันง่าย
หมายความว่าจริงๆแล้วถ้าคนที่ใช้ EM5 อย่างสม่ำเสมอไม่จำเป็นต้องใช้สตาร์เกิลจีก็ได้
กันไว้ดีกว่า
อ๋อ
ก็คือแค่ใส่ไว้ก็คือกันไว้
เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ฟุ้งขึ้นมาอยู่แล้วเนาะ
ใช่ คือสัตว์ที่มันไม่ได้กินใบไม้เข้าไปก็คือไม่มีปัญหา
อ่าอ่าอ่า ค่ะ
ใช่ เพราะฉะนั้นก็คือได้ทั้ง Starkle G แล้วก็ EM5 ก็คือใช้คู่กัน แล้วก็ฉีดบ้างไม่ฉีดบ้างอะไรเงี้ย Starkle G กับ EM5 มันช่วยกัน เรียบร้อยแล้วสำหรับพินนานะครับ หรือ Caramel Marble นะครับ
ก็พี่เจฟยืนยันว่าจริงๆคือเขาเลี้ยงง่ายมาก
เลี้ยงง่ายมาก
ที่มูลค่าเขาสูง มันก็คือว่า เรื่องด่างนั่นแหละ
จริงๆ ไม่ใช่แค่คาราเมลหรอกจริงๆ ก็แทบจะทุกตัวที่มันหลุดได้ง่ายนะครับ
อืม
เนี่ยให้ดูเนี่ยเห็นไหม เนี่ย
อืม
ก็ขาวไปเรื่อยเลยเนี่ย อันนี้ก็ใช้ PSB นะ
อืมใช่
นี่ไง
อันนี้อยู่ข้างล่างมีความช้ำไปบ้างนะเจอฝนเยอะมาก
ใช่อยู่ข้างล่างแสงไม่ถึงเจอฝนเจออะไรพวกนี้แต่พักฟื้นจนรากดีแล้วก็เตรียมเดี๋ยวจะเอาขึ้นข้างบน
เดี๋ยวขึ้นข้างบน ค่ะ
แล้วก็อันเนี้ยทำเสร็จแล้วก็ไว้ใต้ชายคาก่อนเห็นไหมว่าตอนทำมีรากแล้ว
ค่ะ
ไว้ใต้ชายคาสักวันถึง2วัน
อือหือ
แล้วค่อยลองน้ำใส่จานรองแล้วก็ไว้ใต้ชายคา
เหมือนเดิมก่อน
ใช่จน
เห็นราก
อาทิตย์ 2อาทิตย์ ก็เอาขึ้นดาดฟ้าได้
อ๋อเหรอ
ใช่เอาขึ้นดาดฟ้าได้เลยอันนี้ก็ทำไว้ประมาณแบบอันนี้เป็น pink marble นะ
อืม
pink princess marble มาตัว
อืม
marble นะครับก็เนี่ยทำเสร็จแล้วก็ เพิ่งลองน้ำ
อืม
ใช่อันนี้เดี๋ยวก็จะเอาขึ้นดาดฟ้าเหมือนกัน
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามเราทุกช่องทางเลยนะคะ ลิงก์จะอยู่ที่ช่องข้อความด้านล่างนี้แล้วค่ะสำหรับคลิปหน้าใครอยากดูอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะคะ ถ้าพี่เจฟทำได้ รับรองจะมาทำคลิปให้ชมเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ดูกันจนจบ และพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ